อ่าทีนี้นะครับพอเราเปิดแล้วจำได้ไหมว่าการใช้ Pen Tool ใช้ยังไง การพิมพ์ตัวหนังสือพิมพ์ยังไงนะครับ ก็ให้ไปที่ Type Tool ก่อน อย่างแรก Type Tool นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า cat นี้นะครับ นี่นะแล้วก็ไฮไลท์ที่ตัวหนังสือไฮไลท์ตัวหนังสือแบบนี้นะครับ แล้วก็ ด้านบนเนี่ยมันจะมีตรง Option Bar เห็นไหม Option Bar จะมีตัวหนังสืออยู่ถูกไหมครับ นี่คือขนาดตัวหนังสือคุณพิมพ์ไปเลยว่า สองร้อย เนี่ยแบบนี้ นะครับ พอพิมพ์ไป สองร้อย เสร็จแล้วนะครับ ฟอนต์ที่เราใช้อยู่คือ Character Character คือชื่อฟอนต์ที่เราใช้อยู่นะครับ ชื่อฟอนต์ ชื่อฟอนต์ชื่อว่า Marian Pro นะครับ ตรงกลางอันนี้เป็น Regular ก็คือฟอนต์ขนาดปกตินะครับ ถ้าเราต้องการให้มันใหญ่ขึ้นหนาขึ้นก็ไปที่ Bold แบบนี้ตัวหนังสือก็จะหนาขึ้นนะครับอ่า เราก็ได้ ฟอนต์ลักษณะนี้ขึ้นมาหนึ่งตัว นะครับหนึ่งตัว ทีนี้เราจะทำการตกแต่งฟอนต์เนี่ย นะครับก่อนอื่น เราจะทำงานกับฟอนต์เนี่ยเราต้อง ทำการ ทำให้มันกลายเป็นภาพกราฟิกก่อน เพราะว่าตอนนี้มันเป็น type นะครับมันเป็นตัวหนังสือ เราไม่สามารถที่จะทำอะไรกับมันได้ นอกจากแก้คำผิดหรือพิมพ์งานเพิ่มเติมนะครับ เราจึงต้องเปลี่ยนมันให้กลายเป็นกราฟิก หรือเป็น path หรือเป็นเวกเตอร์ก่อนก็คือคลิกขวา นะครับ จะมีคำว่า create outline ขึ้นมา คลิกลงไป create outline นะครับ create outline นะครับ แล้วก็คลิกขวาอีกทีหนึ่ง เลือก ungroup อ่าเลือก ungroup นะครับ เลือก ungroup อ่า แล้วใช้ลูกศรสีดำเนี่ยคลิกข้างนอกนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถคลิกตัวหนังสือทีละตัวได้แล้ว นี่เราจะสามารถที่จะ ไปที่ตัว C แล้วก็ขยายมันเพิ่มได้นะครับ นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเอาตัว A ยัดลงไปได้แบบนี้ นะครับ แล้วก็เอาตัว T ขยับเข้ามาใกล้ๆกันแบบนี้ได้ เอะ นะครับ อ่ะ ต่อ ทีนี้กว่ามันจะเป็นแมวได้เนี่ย เราต้องทำการแมวมันมีอะไรบ้าง อ่า หู อ่า หู ขา หาง ถูกไหมครับ อ่า เราเอามาสิ่งนี้ จมูก หนวด หนวดแมว นี้นะครับ ก็เราเอาสิ่งพวกนี้ที่เป็นสัญลักษณ์ของแมวต่างๆ เอามาใส่ลงไปในตัวหนังสือ จะได้เพิ่มรายละเอียดมากขึ้นนะครับ เช่น หาง อ่า หาง ก็ใช้ Pen Tool นะครับ อ่า ผมใช้ Pen Tool ลากขึ้นไป นี่ แบบนี้เลย ง่ายๆ เอาง่ายๆไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว ยังไงต่อก็คือไปที่ตัวนี้ อ๋อ โทษทีลืมบอกไป ให้คุณไปที่ Windows นะครับ ไปที่ Windows แล้วเลือก Workspace เป็นเว็บ อ่า มันจะได้มีหน้าตาที่มันเหมือนกัน คุณจะได้ดูออกว่าอะไรมันเป็นอะไรนะครับ อ่ะ ผมทำเส้นเสร็จแล้ว ผมไปที่รูปนี้ครับ สโตรก อ่า ตรงนี้นะ เห็นไหม เจอปะ อ่า เจอนะ คลิกลงไปนะครับ แล้วก็ขยายเวทมัน นี่ แบบนี้ เอาซักให้มันพอดีพอดีอะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ของบางคนเนี่ย มันอาจจะเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้อยู่ก็ไปที่ลูกศรมุมขวามือตรง pop-up ที่มันขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ คลิกแล้วก็ show option มันจะมีคำว่า cap corner อ่า เราเลือก cap ที่ round cap ตรงกลาง เห็นไหมครับ เปลี่ยนแปลงยังไง เปลี่ยนแปลงตรงนี้ ถ้าเกิดว่ามันเป็น cap ปกตินะครับ มันก็จะเป็นหัวตัดเหลี่ยมแบบนี้ แต่ถ้าเป็น round corner ก็จะเป็น เอ้ย round cap ก็จะเป็นแบบนี้ หางมันก็จะมีจุดโค้งของมันอยู่ ถูกไหมเอ่ย อ่า ต่อมา ต่อมา ตอนนี้มันเป็นเส้น stroke นะครับ เป็นเส้น stroke เราอาจจะย่อมันลงมาก็ได้ แล้วแต่ หรือจะปรับมุมองศาอะไรก็ได้ ตามตามใจคุณนะครับ แต่ผมอะจะทำงานกับเส้น stroke ได้ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนเส้น stroke ให้กลายเป็น path แบบกับเหมือนกับตัวที่เราทำกับตัวหนังสือ แต่ว่าทำคนละอย่างกันก็คือไปที่ Object นะครับ ใช้ลูกศรสีดำเลือกก่อนนะใช้ selection tool เลือกที่ตัวหางก่อนนะครับ ไปที่ object path แล้วก็เลือก outline stroke ปั๊บ มันก็จะเป็นเส้นแบบนี้ที่ไม่ใช่ stroke อีกต่อไป มันก็จะกลายเป็นเส้นเหมือนเดิมนะครับผมจะทำให้มันหางมันเต็มตรงนี้นะครับ ให้มันไปเชื่อมต่อกันอ่าลูกศรสีขาวนะครับ ใช้ลูกศรสีขาวคลิกไปที่จุดที่เราต้องการแก้ไขแบบนี้ ทีนี้เราก็จะได้หางแมวที่ต่อท้ายจากตัว T มานะครับลูกศรสีดำครับ เอ้ยลูกศรสีขาวใช้ลูกศรสีขาวอ่ะคลิกไปที่จุดแต่จุดตรงนี้ที่เราต้องการแก้ เห็นไหมจุดสี่เหลี่ยมเห็นไหมอ่ะคลิกเข้าไปแล้วก็ดึงอ่ะเลื่อนได้เลย เลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นไปเนี่ยเออเนี่ยอย่างเงี้ยตามคลิกตามจุดนะครับอ่ะมันก็จะเปลี่ยนเราต้องระวังนิดนึงอ่ะทีนี้ลองเปลี่ยนแปลงตัวหนังสือตัวอื่นๆดูนะครับ ตรงก่อนอื่นผมอยากให้มันเป็นการเชื่อมต่อกันทั้งหมดนะครับ แบบนี้อ่ะทีนี้พอเราได้แล้วนะครับ ตอนนี้มันเท่ากับว่าเป็นหนึ่ง path สอง path สาม path ถูกไหมครับเราจะทำการรวมกัน รวม A T เอามารวมกัน เอามารวมกันคือการกดลากคลุมตัว A กับตัว T แล้วก็หางนะครับเพื่อทำการ เชื่อม path ให้มันกลายเป็น path เดียวกันก็คือไปที่ Windows นะครับเลือกคำว่า Pathfinder อาจดู Pathfinder ก่อนว่ามันทำหน้าที่อะไรนะครับ Pathfinder ทำหน้าที่แบบนี้ สมมุติว่าเราต้องการวาดรูป ตุ๊กตาหิมะ นี่เราก็เอาวงกลมเนี้ยสองวงเนี่ยเชื่อมกันเสร็จแล้วเลือกทั้งสองวง นะครับเลือกทั้งสองวงเสร็จปุ๊บก็ไปที่ Pathfinder ที่เราเลือกมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ไปกด Shape Mode ตัวที่หนึ่งมันก็จะเป็นการรวม path กันแบบนี้ ถ้าเราต้องการจะตัด ตูดมันออก ให้มันเป็นเส้นโค้งแบบนี้ คุณก็ลากคลุมทั้งสองอันแล้วก็ไปที่ตัวที่สอง นะครับ หรือคุณต้องการ ใช้แค่บริเวณนี้ เท่านั้น หรือต้องการใช้แค่บริเวณนี้เท่านั้นก็ลากคลุมเหมือนเดิมแล้วก็ไปที่ตัวที่สามอย่างนี้ นะครับมันคือการดัดตัดแปลงซึ่งแล้วแต่วิธีการใช้ของแต่ละคนนะครับอ่ะ ทีนี้มาดูของเรา เราจะรวมตัว A ตัว T แล้วก็หางให้มันเหลือแค่ path path เดียว ก็คือเลือกทั้งสามชิ้นแล้วไปที่ Shape Mode ตัวที่หนึ่ง นี่ทีนี้มันก็จะรวมกันหมดแล้ว เห็นไหมครับมันจะรวมกันหมดแล้ว อ่า ต่อมา ทำงานกับหู อ่าคุณก็วาดหูแมวลงไปที่ ตัว C นะครับ หรืออาจจะ copy Ctrl C Ctrl V นะครับแล้วก็ เอาหูมาอีกหูนึงแล้วหมุนแล้วก็มาวางแปะเอาไว้ แบบนี้ แล้วทำเหมือนเดิมก็คือลากคลุมแล้วก็ไปที่ Shape Mode เลือก Pathfinder ปุ๊บ ก็ทำการรวมหูเป็นอันเดียวกัน แบบนี้ อ่ะ แล้วต่อนะครับ พอได้หูแล้วก็ไปเติมหูปากจมูกอ่ะก็ใช้ Pen Tool นี่แหละ เปลี่ยนให้เป็น stroke เหมือนเดิมนะครับ ปรับ weight เลือก cap กับ corner อุ้ย ใส่วงกลมลงไป Object Path Outline Stroke เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้เข้ามา ถ้าขยันหน่อยก็ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป เติมจุด เล็กๆ ตรงนี้ นะครับ การ Copy เราเนี่ย นะครับ เวลาเรา Copy จุดพวกนี้นะครับ ก็กด Alternate ก็ได้นะครับ คลิกไปแล้วกด Alternate ค้างไว้ นะครับ มันก็จะมีลูกศรสีขาวมา ช่วยเราแบบนี้ อ่าแล้วก็สามารถที่จะดึงออกไปได้เลย เราก็จะได้แบบนี้แล้วก็ทำการกรุ๊ปมันนะครับ โดยการกด Ctrl G หรือไปที่ Shape Mode เป็น Pathfinder ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่วิธีการ เสร็จแล้วก็ วงกลม วงหนึ่งสีดำ เอาเข้ามาข้างในเป็น สีขาว แล้วก็หนวดแมว เติมหนวดลงไปก็ ข้างหนึ่ง นะครับ นี่ เราก็จะได้แคทเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครต้องการเปลี่ยนสีนะครับก็คลิกไปที่ตัว ที่เราต้องการเปลี่ยนเช่น ก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้ม ก็คลิกไปได้เลยแล้วก็เลือกที่สวอตแล้วเปลี่ยนได้เลย นี้ เราได้ตัวหนังสือในแบบการออกแบบตกแต่งตัวหนังสืออีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะลองดู